สวัสดีค่ะ ร้อนๆอย่างนี้นึกถึงอะไรกันบ้างนะคะแหมถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกนะคะ มาดามมีตัวช่วยค่ะ เพราะวันนี้นะคะมาดามจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสำรวจความคิดเห็นของเหล่าเซเลบริตี้และคนดังทั้งหลายนะคะ ว่าฤดูร้อนอย่างนี้เนี่ยพวกเขานึกถึงอะไรไม่ว่าอาหารการกินเครื่องดื่ม หรือแม้กระทั่งเครื่องแต่งกายค่ะ ว่าร้อนนี้แต่งอย่างไหนทานอย่างไหนถึงจะเหมาะนะคะ ว่าแล้วตามไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แฟชั่นโชว์ต้อนรับหน้าร้อนจาก DAPP X Nylon Spring Summer 2014 Collection
อย่างที่บอกนะคะว่าหน้าร้อนอย่างนี้ต้องแต่งตัวให้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศค่ะ แล้วตอนนี้มาดามมีที่ปรึกษาค่ะ น้องแพรวเป็น brand director แห่ง DAPP ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทีนี้ก็คงจะมองว่าทำให้มันสนุกสนานมากกว่า เพราะบางทีเวลาเราร้อนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าใส่อะไรก็อึดอัดไปหมดใช่ไหม
ค่ะ เนาะมันเหนอะหนะมันแบบไม่ส่บายตัว
ใช ใช่ค่ะ ก็คือส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดแนะนำก็คืออาจจะเป็นลายพิมพ์อะไรที่เป็นผ้าบางๆ เป็นพวกผ้าชีฟองอะไรเงี้ยค่ะ คือเวลาใส่ไปก็มีความสดใสแล้วก็ไม่ร้อนด้วย
ค่ะ อืมค่ะใส่แบบชิลๆได้เดินถนนได้
ค่ะค่ะ ใช่ใส่ได้ทุกวันค่ะ
แฟชั่นบ้านเรากับทั่วโลกนี้เหมือนกันไหมเป็นหนึ่งเดียวกันหรือยังคะ
ก็มีความคล้ายกันเยอะนะคะใช่แต่ว่าคิดว่าในแต่ละประเทศเนี่ยคือเขาก็จะดูเทรนด์ภาพรวม
อืม
แล้วก็มาเลือกอีกทีให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ
ค่ะ
ให้เหมาะสมกับวัฒนธรรม
ค่ะ
ในประเทศของเขานะตอนนั้นๆ
ค่ะ เรามาฟังความคิดของต้องบอกว่าเจ้าของนิตยสารสำหรับวัยรุ่นนะคะไนลอนค่ะ คุณดุจเดือนเหตระกูลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูแต่งตัวนี่ชิคขนาดไหนเนี่ยดูลายดูลายดูลายกระโปรงซะก่อน
ค่ะ จริงๆซัมเมอร์ค่ะถ้าสมมติดูเทรนด์ไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกหรือในเมืองไทยเองก็ตามนะคะก็คือจะเห็นว่าเขาใช้เสื้อสีสันสดใสลายอาจจะเป็นลายดอกบ้างลายทางลายนู้นลายนี้บ้างนะคะแล้วก็เนื้อผ้าต่างๆก็จะเป็นเนื้อผ้าที่แบบบางเบาใส่สบายลักษณะเนี้ยค่ะ
อ่า อ่า อืม
อาจจะเป็นขาสั้นกระโปรงสั้นเสื้อเชิ้ตบางๆเสื้อ
อ๋อ
สายเดี่ยวเสื้อกล้ามอะไรลักษณะนั้น
แล้วงี้คนหุ่นไม่ดีจะทำไงต้องหุ่นดีหรือเปล่าต้องใส่ขาสั้นให้เท่านั้น
ไม่จริงๆ
ยังไงดี
ไม่จำเป็นอยู่กับความมั่นใจเรามากกว่า
อย่า คุณผู้ชมคะตอนนี้ที่ฉันเจอคนที่แต่งตัวได้แซ่บที่สุดในงานแล้วคะคุณแม่บ้านมีหนวดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห บราซิเลียนมาก
นิดนึงนิดนึง
โอ้ยนี่ตัดชุดมากี่วันคะเนี่ยกว่าจะงานนี้ได้
แป๊บหนึ่งครับเพราะเพิ่งกลับมาไทยได้ไม่กี่วัน
อุ๊ยตายแล้วอยู่ที่ไหนมาคะ
ไปฝรั่งเศสไปฝรั่งเศส
อ๋อนึกว่าไปสู้วัวกระทิงมาไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้โห
เอางี้ร้านนี้จะทำยังไงให้มีความสุขแล้วก็มีสไตล์ในการใช้ชีวิตที่แซ่บแล้วก็มีรสชาติที่จ้าอย่างนี้ได้
ร้อนนี้เราต้องใส่เสื้อผ้าที่สั้นลง
อุ้ยตาย
เพื่อเปิดโชว์เนื้อหนัง การให้อาหารสำหรับคนที่ดูให้ชมเราต่อให้เราสวยหรือไม่สวยแล้วแต่เราคิดในทางที่ดีว่านี่คือ
ตาย
เป็นสิ่งที่ดีให้กับคนอื่น
เหรอถามเขาหน่อยไหมว่าเขาต้องการอย่างนี้หรือเปล่า
เราไม่ถามเพราะถ้าถามปุ๊บความสุขจะไม่ใช่ของเราเดี๋ยวใช่เดี๋ยวเราจะไม่เจอความสุขเราจะเจอความทุกข์
อ่ะเราคิดจากตั้งต้นจากตัวเองก่อนอ๋อ
ใช่เริ่มตั้งต้นจากตัวเองก่อนเดี๋ยวเราก็มีความสุขเอง
ค่ะเพื่อแผ่ความรักและความบานเบิกให้เบิกบานดีกว่านะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไปสู่ทุกคนนะคะ
<laughs> ใช่
มูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์เนี่ยนะคะเป็นมูลนิธิในบริษัทในกลุ่มเซ็นทรัลนะคะซึ่ง เราได้ทำโครงการเซ็นทรัลอาสาพัฒนาชุมชนนะคะโดยที่หนึ่งในวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือการพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืน
ทีนี้ดิฉันอยู่กับ working woman อีกคนนะคะนอกจากสวยแล้วยังทำงานเลิศด้วยนะคะคุณสมกมลเวชชาชีวะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่แอบมาสัมภาษณ์ตอนที่ทำงานด้วยนะขอขโมยเวลานิดนึง
ค่ะ
<laughs> หน้าร้อนอย่างนี้ลองบอกสิคะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราให้นึกถึงอาหารคลายร้อนคุณผู้ชมอาจจะมีไอเดียไปที่บ้านด้วยนึกถึงอะไรคะ
ของหญิงนึกถึงข้าวแช่ค่ะ
ข้าวแช่
ค่ะ
ทำเองด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ทำค่ะมีเพื่อนทำส่งมาให้ที่บ้าน
อ้าว <laughs> เหรอคะ
เป็นสูตรของคุณย่าของเขา
อ๋อ
ค่ะเขาจะทำมาให้
มี อยู่ในวังด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะอยู่ในวัง
อ๋อ ข้าวแช่ชาววังนั่นเองถึงว่าสิ
ใช่
ขอบคุณมากเลยนะคะนี่เลยค่ะโอ้โหต้องบอกว่ารับเกียรติอย่างสูงจากผู้บริหารปกติเป็นคนทำอาหารทำเครื่องดื่มอย่างนี้บ่อยๆไหมคะ
ก็เครื่องดื่มทำนะครับ อาหารเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาทำแล้ว เพราะว่างานยุ่ง
<laughs> ว่างานเยอะ แต่ดูเมนูหรือวิธีการทำเมื่อกี้เนี่ยดูไม่ยากเลยง่ายมาก
ง่ายครับ เพราะว่าน้ำสับปะรดอร่อยอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เราก็แค่ผสมไปตามสูตรที่เราคิดว่ามัน
ค่ะ
ดื่มแล้วมันชื่นใจ
โอ้พอใส่ได้หลายอย่างแล้วแต่เราจะชอบ
ครับ ต้องทำเสียงหน่อย
อืม ยังไง เอือกเลยไหม <laughs>